สวัสดีค่ะจะมารีวิวตัวนี้นะคะ นี่ Pororo Pororo นะคะ มาแกะเลยนะคะ ซื้อที่เซเว่นนะคะเป็นยางลบ มีหลายสีเลยนะคะ มี8แท่งค่ะเปิดให้ดูก่อน นี่นะคะมันจะมีตรงนี้ด้วยนะคะนี่ Pororo นะคะนี่ เห็นไหม นี่นะคะนี่เห็นไหม มีสีม่วงสีขาวแล้วก็สีเขียวสีเนื้อออกส้มๆนะคะแล้วก็สีส้มสีเหลืองสีฟ้าแล้วก็สีชมพู นะคะ แล้วก็ตัวนี้คือของคนแจกนี่มันเป็นซิปล็อกนะคะ นี่ เดี๋ยวเอาเปิดที่ใช้แล้วนะคะ1อันค่ะเพราะใช้แล้วแล้วก็ทำมารีวิวนะคะ นี่ค่ะอันที่ใช้แล้วคือสีชมพู เห็นไหมคะ นี่ค่ะก็เป็นยางลบปกตินะคะมันก็นวลนะคะเพราะมันยาวมันก็เลยนวล มาดูสีอื่นกันเลยนะคะ นี่นะคะเป็นสีฟ้าค่ะ ก็เป็นปกติเหมือนเดิมเลยนะคะก็เหมือนเดิมเลยเห็นไหมค่ะดูสีอื่นกันเลยนะคะนี่คือสีเหลืองนะคะ นี่ ปกติเลย สีส้ม สีเขียว สีขาวนี่สวยมากเลยนะคะดูว่าสีขาว นี่นะคะสีขาว สีนี้สีม่วงนะคะ แล้วก็สีเนื้อ
นี่อะไรอ่ะ ถังขยะ ถังขยะอยู่ไหนอ่ะ
นี่นะคะสีต่างๆเลยนะคะนี่ค่ะ ชมพูขาว แล้วเขียวแล้วก็ฟ้าแล้วส้มแล้วก็เหลือง แล้วก็ม่วงและสุดท้ายก็คือสีเนื้อนะคะเห็นไหมคะ เห็นเต็มตาเลยยังใกล้ๆ นี่ยังไงดูใกล้สีเลยนะคะ ถ้าใครดูแล้วอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย นี่ บาย.